อาจารย์ครับ F I R E ที่เป็นคอนเซปต์เกี่ยวกับ Financial เนี่ยมันแปลว่าอะไรครับ
สวัสดีครับพี่สิงโต F I R E เนี่ยมันมาจากคำว่า Financial Independent Retirement Early นะว่าคอนเซปต์ของคนที่ต้องการจะเกษียณไวเกษียณเร็วแบบไฟไหม้นั่นเอง
แล้วถ้าอยากเกษียณเร็วเนี่ยมันต้องทำยังไงบ้างครับ
ไม่ยากเลยครับพี่สิงโต
โอ้อยากรู้ครับมันมีอะไรบ้างครับ
ครับข้อหนึ่งก็คือออมเงินสัก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเงินที่เราหาได้นะครับ สมมุติเราหาเงินได้ หนึ่งหมื่น เราก็ออม หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถ้าเราหาเงินได้ สองหมื่น ต้องออมเท่าไหร่ครับ
ออม สามพัน ครับ
และถ้าหาได้ สามหมื่น ล่ะครับ
ออม สี่พันห้าร้อย ครับ
และถ้าหาได้ ห้าหมื่น ล่ะครับ
ออม เจ็ดพันห้าร้อย ใช่ไหมครับ
ถูกต้องแล้วครับพี่สิงโตนี้มาดูข้อสองกันนะครับ ข้อสองก็คือเราต้องดูแลเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยก่อนที่มันจะกระเด็นออกจากกระเป๋าเรานะครับ หลายคนก็มองว่างกไปหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วมันคือการที่เราพยายามควบคุมทุกบาททุกสตางค์ของเราให้ดีนะครับ มันจะทำให้เราบริหารเงินได้อย่างดีนั่นเองนะครับ
โอเคเยี่ยมครับ
ข้อสามนี่ง่ายมากเลยนะครับ แต่ว่าหลายคนก็ไม่ค่อยอยากทำก็คือจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายแบบแยกประเภทด้วยนะ ว่าวันนี้เราไปกินอะไรไปเลี้ยงใครเอาเงินไปทำบุญหรือว่าใช้จ่ายอะไรนะครับ แยกประเภทเอาไว้เราจะเห็นนะครับ ว่าแต่ละเดือนเราใช้เรื่องอะไรบ้าง หนักไปที่เรื่องไหน เราจะได้บริหารจัดการได้ถูกนั่นเองนะครับ
โอ้เยี่ยมมากเลยครับ อย่างนี้พี่สิงโตก็สามารถที่จะวางแผนเกษียณได้แบบง่ายๆเลย ไฟไหม้ไฟไหม้เลยครับ